เวลาไปไหนก็จะมีแต่เด็กๆมาจีบนางเยอะมากแล้วนางแอปแบบว่านางนางอ้อนอะขี้อ้อนอะ
อ่า
อ๋อนางแอป
แบบว่า เสียงไม่เสียงสอง
พี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
ชอบมีแฟนเด็กจริงๆใช่ไหม
เด็กกว่าสิบเอ็ดปีเราสามสิบเขาสิบสิบเก้า
มัธยมอ่ะ
เด็กขาสั้นอ่ะเด็ก
มัธยมมหก
มหกถือ
มัธยม
มหก
กระเป๋าอะ
แม่แรงมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
น่ารักหาเลยเหมือนแม่กับลูก ชีวิตเนี้ยฉันแต่งงานไม่ได้ถ้าเป็นแฟนกันเนี่ยอยู่ได้
ได้แต่ให้แต่งเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ไม่ได้ยังไงก็ต้องเลิกเปิดเจอใคร
แล้วเคยมีแฟนเป็นเก้งอ่ะ
ไม่รู้อันนี้ยังไม่แน่ชัด
ต้อมนางดูดีๆสิฉันว่านางนางเพศเดียวกับเราปะวะใช่เปล่าวะดูสินางสำอางกว่าเราอีกนะเธอ
คุณคุณคุณเคยเห็นเพลงของเขาหรือยัง
กินเด็กไง
เพลงของใคร
เพลงกินเด็กอ่ะไหนลองร้องสดๆให้เราฟังอ่ะกินเด็ก
จำได้ไหม
อ่ะ
อันนี้
ต้อมมาถึงนี้แล้วเอาเต็มเหนียวอ่ะเชิญ
เอาสิติดโควิดเนี่ยนะลืมเนื้อไปหมดแล้ว
อ่ะเริ่ม
ไม่จำได้จำได้ว่าชอบกินเด็กอะค่ะพี่ชอบกินเด็ก
อ่ะชอบกินเด็ก
จะเล็กกลางใหญ่ยังไงพี่ก็รับไว้
เล็กกลางใหญ่ยังไงพี่ก็รับไว้
เด็กมันผิวเด้งเด้งเด้งหน้าเด้งหลังเด้งหน้าเด้งหลังเด็กมันแรงดีดีมันขี่เจ็ตสกียกหน้ายก
นั่น
หลัง
หลัง
อ้าย
ชอบ
ทำไมพี่เอดูลองเข้าปากจังเลยเนื้อเพลงอ่ะ
อุ้ยมันชอบแบบว่ามันเหมือนเออมันเด้งหน้าเด้ง
ก็ชอบตรงเด้งหน้าเด้งหลัง
เออ
หลังอ่ะมันลด
ไม่แล้ว
คุณในต้อมคุณในต้อมไปกินเด็กกับเขาตั้งแต่เด็กเมื่อก่อนชอบมีแฟนเด็กจริงๆใช่ไหม
ตรงนี้
มันจะมีแต่เด็กมาจีบมากกว่าไหม
แต่ตัวเองก็คือมีเคยเคยแต่งงานมีครอบครัว
ใช่อันนั้นก็เด็กกว่าสิบเอ็ดปี
อ๋อเหรอ
อ๋อที่แต่งงานสิบเอ็ดปีเหรอ
เด็กกว่ากี่ปีนะสิบเอ็ดปี
เด็กกว่าสิบเอ็ดปี
เด็กกว่าสิบเอ็ดปีเจอเขาตั้งแต่อายุสิบเก้า
ว้า
เห็นไหม
ว
บอกแล้วแก๊งฉันแก๊งไอดังคุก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 
เคยคบผู้ชายเด็กสุดกี่ปีคะพี่ต้อม
เคยมีมาจีบ มามาเนี่ยก็มียี่สิบสามยี่สิบห้าอะไรเงี้ย
ห่างกันน่ะเหรอห่างกันยี่สิบอายุ
คือ อายุอายุยี่สิบสามยี่สิบห้า
อ่ะเขาอายุยี่สิบห้ายี่สิบสาม
อะไรประมาณนั้น
เออ แต่ว่าคนคนล่าสุดก็ห่างกับพี่เยอะเหมือนกันถูกไหม
หมาย
ก็
กี่
กี่
แปด
ประมาณ
ปี
ปี
ปีถูกปะแปดป
แปดปีเก้าปี
โอ้แปดปีเบา
ี
แต่ปีเด็กๆต้อง
เบาๆเบาๆเก้า
ๆเบ
แต่
ปี
าๆ
หมายถึงชีวิตของรัชนีกรตอนที่เขายี่สิบสามยี่สิบห้าตอนนั้นรัชนีกรอายุเท่าไหร่
เบาๆ
หัวเราะทำไมคะ
มันหมาดนี่เอง
มัดมาด
คือผู้ชายที่มาจีบนางไม่ได้เล่าถึงอดีตเออตั้งแต่ช่องเจ็ดไม่ใช่
เล่าเรื่องเมื่อวานนี้
ผู้ชายที่มาจีบนางทุกวันนี้ก็ยังยี่สิบสามยี่สิบห้าอยู่ทำไม เอาจริงๆแม่เนี่ยรู้อยู่แล้วมีผัวเด็กนึกออกป่ะแต่อย่างคุณ
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าตาตอนนี้มายี่สิบสามยี่สิบห้าไม่ได้นะคุยไม่รู้เรื่องแต่เขายังคุยรู้เรื่องอยู่แต่ฉันคุยไม่รู้เรื่อง
เออ
อืม
ไม่ได้แล้ว
เหรอนั่น
นางตัวเล็กไงเวลาไปไหนก็จะมีแต่เด็กๆมาจีบนางเยอะมากแล้วนางแอปแบบว่านางนางอ้อนอะขี้อ้อนอะ
อ่า
อ๋อนางแอป
แบบว่า เสียงไม่เสียงสองเอาเอา
อ่ะไหนไหนพี่ต้อมพี่ต้อมลองลองสิลองพูดเสียงสองสิ
คุยคุยกับแฟนนะคุยกับแฟน
พี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ้า
จริงจริง
เอออย่าเด็กจะชอบ
จริงเราคุยกับแฟนอย่างนี้
เด็กก็ชอบไงเด็กยี่สิบสามยี่สิบสี่ก็สู้ตายไง
อืม สู้ตายไง
ก็สมัยเราเข้าวงการกันใหม่ๆอ่ะ
อ่า
พวกนางมีเด็กเป็นนักนักนักเรียนมัธยมนะแฟน
โอ้ย ก็คือไงไปรับเขาตอนเลิกเรียนอย่างเงี้ยเหรอคะ
เก๋เก๋ เก๋เก๋
ทางนี้ผ่านทางนี้ให้ถามทางนี้อันนี้ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวก่อนพี่เอตอนนั้นพี่เออายุเท่าไหร่ตอนเข้าวงการใหม่ๆก็ยี่สิบ
ฉันเข้าวงการแล้วอะก็ฉันก็เข้าพอๆกับแก
ฉันก็ไปก็เรียนมหาลัย
ตอนนั้นนางก็เริ่มมีแฟนเป็น
เด็กเด็ก
เด็กไม่ใช่เด็กมหามัธยม
เด็ก
มัธยม
อะ
ขาสั้นน่ะเด็ก
มหก
มหกถือ
มัธยม
มหก
กระเป๋าอะ
แม่แรงมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
น่ารักหาเลยเหมือนแม่กับลูก
แม่แล้วยังไงอ่ะแม่ไปเป็นผู้ปกครองเขาเหรอ
พี่หยอง บางทีรายการบางรายการก็ไม่ต้องแอปลูกเหมือนแม่กับลูก
ไม่แล้วประเด็นคือยังไงพี่เอไป
ไม่ใช่คือเป็น
ฮะ
เป็นผู้ปกครองเขามาเวลาเขามีปัญหาที่โรงเรียนพี่ไปเป็นผู้
ฮะ
เป็นผู้ปกครองได้
ปกครองได้ไหม
เออ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เออ
ก็คุ้มดีไงครบที่หนึ่งก็เป็นสมดทุกตำแหน่ง
เออได้ครบ
ใช
เออได้ครบ
่
คุณนาย
ใช่
นี่ก็เคยมีตอนนี้เป็นดาราอยู่จบแล้วก็มีแฟนเป็นเด็กปีหนึ่งปีสองอยู่เหมือนกันแหละ
ก็ก็มีบ้างแวบไปแวบ
น่ะเห็นไหม ค่าเทอมต้องออกไหมเป็นผู้หญิงต้องออกไหมค่าเทอม
ไม่ออกไม่เคยออก
นั่นพิกาเอ
ไม่เคยออกอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่มี
ตอนนั้นคืออ่ะคุณนายตอบเคยมีแฟนเด็กสุดเนี่ย จริงๆอายุเท่าไหร่สิบเก้า
สิบเก้านั่นคือพ่อของลูกกันแหละ
เออก็คือคนที่แต่งงานไปอยู่เมืองนอกด้วยกันใช่
ใช่คนที่แต่งงานไปอยู่ที่
พ่อน้องวีวี
ไหม
เพื่อนน้องพ่อน้อง
อ๋อเหรอ
พ่อน้องวีวี
แต่ตอนนั้นเราสามสิบเขาสิบสิบเก้า
อืม
ก็คือ
อ๋อที่
อืม
ตอนพี่ต้อมสามสิบเขาสิบเก้า
แต่งงานนั่นคือเด็กกว่ากันสิบเอ็ดปี
โอ้สิบเอ็ดปี
ใช่
รู้สึกว่าตั้งแต่ชีวิตตัวเองมีแฟนมาไม่เคยมีใครที่อายุมากกว่า
ไม่มีไม่มี ไม่มีมีบ้างแวบๆแต่ก็เหมือนแบบไม่นานอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะแบบที่มาจีบหลงหลงมาจีบนี่ก็คือเด็กทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
อืม
คือเอาง่ายๆเลยว่าผู้ชายคนนี้ไปเจอมาจากที่ไหน
โอ้โหตายแล้ว จริงๆก็คือแบบว่าคบกันเป็นพี่น้องมาก่อนแล้วอะไรอย่างนี้คบกันได้มาเป็นปีแล้วอืมแล้วอยู่ดีๆนะวันหนึ่งนั้นก็มาร้องเพลงให้ฟังไม่ไม่ได้ร้องเพลงส่งเพลงมาให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นางเป็นใครเธอทำนาอาชีพอะไร
นอกวงการดิฉันไม่ค่อยจีบคนในวงการดิฉันเอานอกวงการตลอด
นางเป็นโปรแกรมเมอร์ เออฉันบอกให้ก็ได้นางเป็นโปรแกรมเมอร์พวกฉันชอบเรียกนางว่าลิลลี่
ทำไมอ่ะทำไมเรียกว่าลิลลี่อ่ะ
นางสนุกมากนางเป็นเป็นนางเป็นผู้ชายที่แบบว่าชอบร้องเพลงชอบสนุกแล้วก็เข้ากับเพื่อนสาวๆได้
อ่า
อืม
ฉันก็เลยว่าเรียกนางลิลลี่
หล่อไหมหล่อไหม
อุ้ยน่ารักเนาะ
ไม่แต่ว่าได้ข่าวมาว่าเขาส่งเพลงคุณจรัญมาให้หรอ
อืม ใครเล่าให้ฟังวะ
ถูกไหมได้ข่าวว่าไป
คุณจรัญคืออะไรเธอ
คุณจรัญไงคุณจรัญมโนเพชรน่ะ
เพลงอะไรวะ
อ๋อเหรอ
เพลงอะไรอ่ะ
ส่งเพลงจรัญมโนเพชรให้ทางคุณต้อมเขาเลยบอกว่าถ้าส่งเพลงแบบนี้มาคลิกจ้ะจริงหรือ
เพลงอะไร
เออ
ไม่พี่ต้อม
เพลงอะไรอ่ะ
เออ ใช่
จริงเหรอ
เพลงอะไรอ่ะพี่
พี่สาวกับ
อ๋อ
ผมเป็นหนุ่มแล้วกับอะไรน่ะ
พี่ อ๋อ
อ๋อ
เออเออ
พี่สาวครับตอ
เอ็นด
เราก็
ไ
เป็นหนุ่มแล้วครับอ่ะ
ไม่เคยได้ยินเราเพิ่งเคยได้ยินวันนั้นแหละวัน
ง
เออต้อมชอบเลย
แรก โอ้ยยังสิก็ต้องถามก่อนเฮ้ยคิดอะไรอยู่วะ
ไม่ต้อมแอปแล้วล่ะวันแรกนี้ต้อมต้องชอบหล่อไหมเดิม
น่ารักน่ารักแล้วก็เอาใจต้อมเอาใจเก่งมากดูแลต้อมทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเวลาแบบไปออกรายการโชว์ตัวอะไรเงี้ยค่ะเสื้อต้อมแบบกัดเกิดกัดชุดให้ได้หมดกัดใส่รองเท้า
อุ้ย
นางเรียกว่า
ใส่แบบ
ใส่เช่นผู้จัดการส่วนตัวเลย
ลิลลี่
อุ้ยนางดูแลดูดีมากนางถือรองเท้าตาม
นะ เออ
เมื่อก่อนต้อมชอบกินเก้งไม่ใช่เหรอวะ
ทุกเราก็เลย เอ้ย
ว้าย
แล้ว
มันเคยอย่างเงี้ยมันเคยได้แฟนเด็กทำไปมาไม่ใช่สามีหรืออะไรหมายถึงมีแฟนอะแล้วเปิดไปแล้วเจอ รู้สึกเป็นดาราด้วยหรือเปล่าเอ๊ะ
ว้าย
แล้วเปิดไปแล้วเขานอนอยู่กับผู้ชายใครวะก็มา
ว้า ย
เฮ้ยไม่มีไม่ยังไม่เคยไปเปิดเจอใคร
แล้วเคยมีแฟนเป็นเก้งอะ
เป็นดาราเหรอดารา
ไม่รู้อันนี้ยังไม่แน่ชัด อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
แล้วเปิดห้องไปอยู่กับเก้งอะเหรอ
พี่มดบอกหน่อยพี่มดหันมาบอกหน่อยว่าใคร
เดี๋ยวก่อนฉันแอปฉันนึกเหมือนใคร
อย่าไป
แต่
เล่าวะ
ยุ่งกับเขาเล
คุณ
ใครเล่าให้ฉัน
แต่
ย
ฟังวะ
แต่คุณมากเลยนะว่าพี่ต้อมเคยคบคนหนึ่งที่แบบที่ดูสำอางมากๆอ่ะ
ใช่ป่ะ
ใครอะ
ใช่ไหมใช่พี่ต้อมเคยคบคนหนึ่งที่ดูสำอางมากๆแต่ตอนนี้นึกไม่ออกแต่จำเหตุการณ์ได้
ใครอะ ใครใครใคร
อ่าเออมีมีหลายคน
เดี๋ยว ทางนี้ด้วยใคร
ทำไมอยู่ดีๆอาการกิน ทำไมอยู่ดีๆอันเนี้ยฉันเข้าใจว่านะ
ใครอะ
ฉันรู้แหละไอ้เรื่องกินโด่งกินแต่ความจริงคืออะไรรู้ป่ะ
เข้าไป
จริงๆต้องเป็นคนที่ชอบกินเก้ง
ชอบไหมชอบลักษณะ
มันดูไม่ออกอ่ะ
มันดูไม่ออก
อันนี้มันดูไม่ออก
เธอในชีวิตเธอ
ฉันมองไม่เห็น
จริง
เคยมีแฟนเป็นเก้งกี่คนละ
ปากเขาว่า
ๆจริงๆมันดูไม่ออกเธอมันดูไม่
ใครอะ
คือมีจิบไปจิบมาจิบมาจิบ
ออก
เห็นไหม
ไปอะสอง
แล้วเธอก็ไปสองเห็นไหมสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวมดดำเธอป้องปากอีกทีนึงเร็วๆป้อง
เออใครอีกทีอีกที
พวกเธอไม่รู้จัก
ปากอีกที อยากรู้
ทานจริงๆทาน
เร็วๆป้อง
มดดำ
เร็วๆ
ปากอีกทีนึง
เก่งนะ
ไม่แต่นะตอนนั้นก็เหมือนกับประมาณก็ยังไม่รู้เหมือนกันเขาก็ยังไม่รู้ตัวตน
พี่ต้อมใครอ่ะ
ใครอะ
พี่มดใครบอกก่อนเร็ว
ไม่เอา มดดำเร็วบอกก่อนป้องปาก
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วไม่ควร
ปล่อยเขาไปเถอะ
พี่เอ
จะไปพูดถึงเขาแล้ว
เออปล่อยเขาไปเถอะลูก
พูดถึงเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังหลังไมค์หลังไมค์
เขาเขาเขาไม่ได้เล่นละครเขาไม่ได้อะไรมันไม่ต้องไปพูดถึง
ไม่พี่เอ
อ้าวหายไป
เขาแล้ว
พี่เอดูหน้าอ่องกระด้าว่าตอนนี้คันขยเยอะมากแล้วอยาก
แล้ว
เออทำงาน
รู้
เดี๋ยวเอาหลังไมค์หลัง
ต่อไม่ได้ละ
อ่ะป้องปากป้องปากหัน
ไมค์
เนี่ย
มาเร็ว
อุ้ยตายแล้วทั้งคู่เลยวะ
น่าชะโงกมาบ้านนี้เลยอ่ะ
หลังไมค์เนาะ
เร็ว
เร็วป้องปาก
ฉันรู้
นี่
ไม่เยอะ
ก็ฉันเธอก็บอกเพื่อนฉันสิบอกน้องๆ
อีนี่ก็ป้องปากซะแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะ
อ่ะป้องป้องหน่อยหนึ่งทีหนึ่ง
เอาเธอบอกน้องๆสิ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ไม่ทำไม่เขาไม่ได้อยู่ในวงการแล้วอะ
เร็ว
เอา
เนาะ
เออเขาไม่ได้อยู่แล้ว
นะเร็วเร็ว
อย่าไปยุ่งกับเขา
ปล่อยเขาไปเถอะ
เร็วเร็วละ
เลย
อย่าไปยุ่งกับเขา
อ่องกระด้าไม่เคยบอกใครเรื่องพวกเนี้ย
ใช่เหรอ
เธอ
อ๋องรู้นะรู้โลกรู้
จริง
ไม่แต่เอาจริงๆเธอมีช่วงเธอชอบกินเก้งจริงไหม
ไม่ยอมบอกด้วย
ยังอันนั้นก็แบบว่าเป็นน้องคุยไปคุยมาคุยมาคุยไป จริงๆสาบาน
ไม่เราคุยเรากินไหมล่ะ
ไม่กิน
ไม่กินใช่ไหมแค่ปรึกษาเป็นพี่สาวน้องสาวเหรอ่
ไม่กิน ใช ไม่
กู
อ๋อ
กิน
รำคาญแอปแอป
ไม่กิน
เราเราคุยกันไงว่านางเฮ้ยต้อมนางดูดีๆสิฉันว่านางนางเพศเดียวกับเราปะวะอะไรอย่างเงี้ยนางใช่ปะวะผีเห็นผีปะวะนางอ่ะดูสินางสำอางกว่าเราอีกนะเธอแต่นางน่ารักนะนางเป็นคนน่ารักมากนะบอกก่อนนะนิสัยดีพูดดีพูดจาเพราะมาก
อ่าอ่าน่ารักน่ารักน่ารัก
คุณนายต้อมคุณนายต้อมเมื่อก่อนคือพูดมาว่า ชีวิตเนี้ยฉันแต่งงานไม่ได้ แต่งงานปุ๊บก็จะป่วย ถ้าสมมติ
แต่งอยู่ไม่ได้
ถ้าเป็นแฟนกันเนี่ยอยู่ได้
ได้ แต่ให้แต่งเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ไม่ได้ ยังไงก็ต้องเลิก
และนางเวลามีปัญหาชีวิตอะค่ะนางจะแบบว่าคิดแล้วเครียดแล้วนางจะปรึกษาเราแล้วอยู่นางก็ชวนเราขึ้นรถขึ้นรถอะขับรถอะเธอตีสองคุณผู้ชมจะเล่าให้ฟังนี่เธอจะเล่าให้ฟังตีสองนางเราก็นึกว่านางขับไปเรื่อยชิวๆคนกำลังอารมณ์ร้อนอาจจะแบบว่าเปิดเพลงฟังน้ำตาไหลพรากเหมือนในที่เราเห็นมาทั่วๆไปไม่นางเหยียบรถเหมือนแบบว่าฟาสแปดอะโอ้
ค่ะ
แล้วเธอไฟแดงไฟเขียวเธอหล่อนไม่รู้จักหล่อนรู้อย่างเดียวไปอย่างเดียวข้างหน้าแล้วเธอ
ตอนนั้นตาบอดสี
รถโทรแล้วเรานั่งอยู่อ่ะเราคิดในใจกูตายก่อนนะเพราะว่าคนขับสัญชาตญาณมันต้องเอาข้างซ้ายเข้าอ่ะคิดในใจต้อมฉันขอร้องล่ะอย่าเพิ่งอารมณ์ร้อนตอนตีหนึ่งตีสองตีสามแกดูแล้วรถมันบวกขึ้นมาแล้วตายฟรีเลยนะเว้ยสองคนนะเว้ยศพไม่สวยนะเว้ยเออศพไม่สวยนะแล้ว
ไม่เคยชนนะ
เออแต่ไม่ชนไม่ชน
ไม่เคยชนเลย
แล้วก็กลับมานางก็ร้องไห้แล้วก็แบบตัดเลยนางก็ move on แบบพุบเลยอ่ะเนี่ยนางเก่งมาก
ก็โรคจิตกันทั้งคู่ผู้ชายไม่กลับมาบ้าน ไปทำพิธีบ้านเอให้กุมารทองตามว่าผู้ชายอยู่ไหน
อ่า
คนดีๆที่ไหนเขาจะทำกันล่ะ
จริงเหรอ
ถามมาสิ
ฝีมือใคร
แล้วกุมารตามมาให้ไหม
ฝีมือพี่เอแล้วตามผู้ชายของพี่ต้อมอย่างเงี้ยเหรอ
ตามตามตามหมด
น่ะเธอเลี้ยงกุมารทองไว้กี่ตัว
สิบเก้าองค์
อุ้ย
แล้วกุมารตามให้พี่ต้อมไหม
สิบเก้าองค์ ก็ตามช่วยกันดูอะไรเงี้ยแล้วก็ของเราเนี่ยน้องจะ
อืม
แล้วเธอคุยกับกุมารทองเป็นเหรอ
ตามหนัก คุยเป็นสิ
โอ้นางงงมาก
เราเลี้ยงตั้งแต่อายุเราสิบแปด
นางคุยเป็นเหรอ
ใช
คุณเวลาเขามาเนี่ยนะ
่
เรางงมากเลยไอ้ไอ้น้ำแดงอ่ะ
ใช่
เป็นขวดขวดอ่ะ ใส่เป็นกระติกไว้หืดเดียวหมด
ฮะ
จริงกระตุกกระติกสูงสูงอ่ะ
คือไม่ใช่แต่ฉันจะ
น้ำแดงหมดกระติกเลยอะเหรอ
ใช่
ไม่รู้ไอ้กุมารทองกินน้ำแดงนี่ฉันก็ไม่รู้หรอกแต่หมายถึงถ้ากุมารทองตามผู้ชายได้อะหล่อน ต้อมเชื่อว่ามันตามได้จริงๆบ้าต้อม
ได้ ก็
เธอฉันจับได้หมดเลยอ่ะ
ของเขาเนี่ยของเขาเนี่ยโทรศัพท์มันวิ่ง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 ขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินางไม่รู้หรอกอะไรที่มันเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ไฮเทคทั้งหลายแหล่นางไม่รู้
ใช่ ใช่ใช่ไม่รู้เรื่อง low-tech มาก
แต่กุมารทองกดโทรศัพท์
เออเปิดล็อกให้ด้วย
กูขอสองตัวไว้เลี้ยงได้ไหม
เปิดแล้ว
เนี่ยแหละคิดเหมือนกัน
เดี๋ยวคนดูเขานึกว่าโรคจิต
แต่หมายถึงว่า
เออ
เธอจะตามใครก็แล้วแต่ในบรรดากุมารจะตามผู้ชายสมมติผู้ชายแอบจ้องมาตามกุมารทองเอ
อืม
คือยังไงไหนเล่าสิเอชุติมา
แรงจังเลยอ่ะ
คือคือเดี๋ยวคนดูบางคนไม่เข้าใจมันเป็นวิจารณญาณแต่ละคนนะเล่าให้ฟังอย่างเราเนี่ยเลี้ยงตั้งแต่เราอายุสิบแปดปีนี้เราอายุห้าสิบสี่แล้วเนาะก็เลี้ยงมานานแล้วดูแลน้องดีแล้วก็น้องไม่ใช่เป็นเป็นน้องเป็นเทพนะ
อ่า
ครับ
น้องมาจากเจ้าอาวาสแต่ละองค์ที่มรณภาพละสังขารแล้วก็มอบให้เราไม่ใช่มาจากพลายหรือว่ามาจาก
ไม่ใช่สายดำ
ค่ะ
ในป่าช้าหรือว่าเด็กแท้งเลยไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องไม่กินเนื้อสัตว์เราก็ไหว้น้องธรรมดาบูชาแล้วก็คุยกับน้องสวดมนต์วันดีคืนดีเนี่ยอย่างไอ้จักกระบุ๋มเนี่ยไอ้จักกระบุ๋มเราไอ้ตลกอ่ะ
อาจจะกระบุ๋ม
เคยเคยไปตอนนั้นไปถ่ายบ้านนี้มีรักแล้วไปนอนบ้านเราแล้วก็มาท้าน้องในห้องพระเลยว่าไม่มีจริงหรอกอยู่เยอะแยะไปหมดเลยไม่ใช่หรอกเออคิด้เองไอ้บุ๋มพูดอย่างนี้
อู
เออ
และไอ้บุ๋มก็นอนตรงพื้นที่ห้องนอนเราแล้วก็มีพี่สาวเรานอนประมาณตีสามกว่าไอ้บุ๋มก็ปลุกทุกคนเลยในห้องบอกเฮ้ยตื่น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 ไม่ไหวแล้วต้องไปไหว้น้องบอกทำไมอ่ะน้องมาดึงมาแล้วน้องมาตาถลนใส่คือบุ๋มเห็นหมดเลยอะค่ะ
อืม
ไม่แล้วตามผู้ชายตามยังไง
อุ้ย
เอาก็ตามก็ถามว่าน้องตอนนี้เขาอยู่ไหนเขามีอะไรผิดปกติไหมในน้องบอกแม่ซิเล่าให้แม่ฟังซิว่าว่าเออตอนนี้อยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างตอนนั้นที่แบบอย่างอย่างฟ้องเนี่ยไปการใช่ไหมแล้วก็เจอแบบแฟนเก่าเขาอยู่ตรงอัศจรรย์น้องบอก
อย่าบอกกุมารทองมาฟ้องเธอ
ใช่น้องมาบอกว่าแม่โทรเดี๋ยวนี้เลยพี่
เนี่ย ได้ยิน
ป้ายีต้อมเธอเชื่อด้วยเหรอ
จริงจริงๆเขาเจอกันหมดที่
ก็ นางโทรมา แกเป็นอย่างงี้งี้งี้บอกเฮ้ยใช่เหรอเออเดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้แล้วก็เลยโอเคไปด้วย
เออ จริงไปด้วยมันไปด้วยมันเป็นเพื่อนจริงจริง
เออไปด้วยกัน
ชอบที่เพื่อนไม่เคยทิ้งกันน่ะ
เออ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งจะดึกดื่นแค่ไหนนางถ่ายละครเสร็จนางก็ขับรถตามจะตีหนึ่งตีสองตีสามเราไปอยู่จังหวัดไหนแล้วที่แบบว่าไปไปเคลียร์นางก็จะเป็นเพื่อนตลอด
อืม ก็คือน้องมาบอกเลยว่าบอกเป็นเสียงเลยเหรอ
ใช่ บอกค่ะบอกตรงเสียงว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่งงมากอยากได้ยินกับเขาบ้างแต่ไม่เอากลัว
ไม่ละอะไรอย่างเคสพี่ต้อมอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าเพื่อนๆจะรู้กันเลยว่ามุจะตามผู้ชายก็ให้กุมารทองนางตาม
ใช่ใช่
อ่ะอยากอยากรู้ว่าอย่างเคสพี่ต้อมเนี่ยเขาพูดเลยไหมว่าตอนเนี้ยแฟนพี่ต้อมอยู่ที่ไหนยังไง
เขาถ้าตั้มให้ให้หาอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาผิดปกติหรือว่าแฟนนอกลู่นอกทางนะต้องนอกลู่นอกทางน้องจะบอกเนี่ยอย่างเช่นอย่างฟ้องไปเที่ยวกลางคืนเงี้ยปกติฟ้องจะเที่ยวอยู่ที่ที่เดียวแต่ก่อนยังไม่มีโควิดเนาะ
อืม
ผับเนี้ยผับเดียวแต่วันนั้นตีหนึ่งน้องบอกว่าแม่ปกติแม่ไม่เคยโทรหาพี่ฟ้องแม่โทรหานิดนึงสิว่าตีหนึ่งเนี่ยพี่ฟ้องจะย้ายที่
อืม
เธอคุยกับผีได้
พูดได้พูดกับน้อง
อุ้ยจ้ะ
น่ากลัว
จริง
เขา
ไหม
จริงจริงๆกระซิบใช่ค่ะน้องบอกพี่ฟ้องจะย้ายที่ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วมีผู้หญิงนั่งหน้ารถแล้วมีกระเทยอีกทั้งหมดสี่คนขึ้นรถเราก็ไม่เชื่อเราโทรตีหนึ่งตอนนั้นเลยค่ะเราก็บอกว่าฟ้องเธอย้ายที่ทำไมวะปกติเที่ยวที่เดิมเที่ยวที่เดิมเขาบอกเพิ่งจะย้ายนะเพราะว่าที่นี่เขาปิดแล้วอย่างเงี้ยคือเป๊ะเลย
มากระซิบข้างหูเงี้ยเหรอพี่เอ
อ่า
อะค่ะ